วิธีจ่ายบิลค่าโทรศัพท์ให้ได้เงินคืน ก่อนอื่นให้เราโหลดแอป shopgenix ตัวนี้ไว้ในโทรศัพท์ก่อนนะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราดูด้านล่างนะครับ จะมีหน้าต่างอยู่สี่ช่องนะครับ ให้เรากดไปที่รูปบ้านนะครับ ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ วิธีจ่ายบิลโทรศัพท์นะครับ เราจะมาจ่ายผ่านแอป Shopee นะครับ แต่จ่ายผ่านแอป shopgenix นะครับ ตัวนี้นะฮะ Shopee นะครับ แล้วให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราอ่านเงื่อนไขรายละเอียดการคืนเงินนะครับ เนี่ยครับ อ่านเลยนะฮะจำนวนคะแนนนะครับ แล้วก็กี่วันจะได้คืนนะครับ ให้เราอ่านให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ Continue App นะครับ อ่าให้เรากดที่ Continue App เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมาหน้า Shopee เมื่อมาหน้า Shopee แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะครับ จ่ายบิลเติมเงินเกมดูหนัง ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมาหน้านี้ มาหน้านี้นะครับ เราจะจ่ายบิลค่าโทรศัพท์ก็กดไปที่ตัวนี้ครับ บิลคมนาคม อ่ากดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วของเราเป็นเครือข่ายอะไรส่วนของผมจะเป็น เอ ไอ เอส นะครับ บิลนี่ตัวนี้ฮะอ่าผมจะกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะอ่าให้เรากรอกไปเลยครับ เมื่อเรากรอกหมายเลขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามากด ตรงตรวจสอบบิลนะครับ ตรงนี้ฮะกดเลยฮะปึ้งมันก็จะขึ้นนะนี่ครับพอเราใส่เบอร์โทรเสร็จมันก็จะขึ้นยอดที่เราต้องจ่าย ก็คือตรงนี้ยอดของผมนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ชำระเงินนะครับ กดที่ชำระเงิน เนี่ยฮะกดที่ชำระเงิน ให้เรากดเลยครับ ปึ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ วิธีชำระเงิน เราผูกอะไรเราก็จ่ายตรงนั้นนะครับ ถ้ามีส่วนโค้ดส่วนลดก็ให้เรากดใส่เข้าไปนะครับ แต่ของผมไม่มีครับ ผมจะกดชำระเงินเลยอ่ามันก็จะเด้งมาที่แอปธนาคารที่เราผูกไว้นะครับ อ่า เราก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะครับ ปึ๊บนี่เราก็เช็ค เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ว่าถูกต้องไหมนี่จำนวนยอดเงิน ถูกต้องนะครับ อ่า ถูกต้องนะครับ โอเค ผมจะกดชำระด้วยเงินต่อไปเลยนะครับ แค่นี้ครับก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ให้เรากดยืนยันนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ